นี่ก็ฉลาดเลยแล้วเราไม่ใช่เอาถึงแค่เอายงนานานี่ได้นะ จริงๆเกมออกเลย น่าเห็นนะแน่ แม่ กดปาก ฟาดเกมออกไง
แต่จนผมรู้จริงเขาเอง
ไว้หน้าไว้หน้าหน้าไว้
เอาละเอาละเอาละอย่าบังตะ
ผมทะลุเองอยู่นะช่วยนะดูข้อมูลนะเป็นเยอะ
อื ม
ดี
ปล่อยวะ
สวย แค่นั้นพี่ ก่อนดีอยู่ต้นดีอยู่ร้องจบ <laughs> ลูกมันเบา
ผมว่าไปแตกให้สองลูกนั้นแตกแล้วพี่ตี
ข้าวข้าวไปชนะก็ก็ได้แล้ว
ชนะก็ไม่เป็นไรชนะก็ตีออกไง
แล้วก็ตี
ชนะก็ตีออกก็อย่างเงี้ย
เมื่อลงไปล้วนคนนี้ดูกว้างเปล่า
อันนี้ไอ้น้องนี่มันต้อง ยิงปืนแข่งกันวะ <laughs> ยิงแมนจริงแมนจริง ตีไม่ผิดเลย
คิดนะคิดเลย ไอ้ยาพิษนะ
เก่งติดติดพิษไว้ติดติดติดพิษไว้ติดพิษไว้ อ่าใครใครใครว่าไม่น้ำจิ้ม
ไข่แตก
เลือกเอาอีกลูกเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตีตีตี
ไม่เราเข้าอยู่บ่อยๆนะ มือมันเก่งอยู่ว่า
ผมรักจะตีแม่กันนะ
มันจะเลือก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรบอกแล้ว
หาไม่เป็นไรตีอย่างเดียว
เกมมาเกมมาดูดูเกม
ไม่ได้ต้องตีอย่างเดียว ตีไปพี่ตีไปตีไป
ถูกนะ
อ้าวไปตายด้วยด้วยได้ได้